ที่ต่างประเทศนะครับ เสียภาษีมากกว่าเราทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือฟินแลนด์เดนมาร์กญี่ปุ่นเนี่ย 55-56% ไทยเสียแค่ 35% นะครับ แต่เอ๊ะ ทำไมพวกนิวซีแลนด์สิงคโปร์เสียภาษีน้อยกว่าเรา แต่ทำไมประเทศเขาแบบดูสวัสดิการเยอะกว่านะฮะ เรามาดูตัวนี้กัน ฟินแลนด์รายได้เฉลี่ยนะฮะ 1.6 ล้านบาท เดนมาร์ก 2 ล้าน ญี่ปุ่น 1.3 ล้าน นิวซีแลนด์ 1.4 1.8 สิงคโปร์ ประเทศไทยนะ 2.35 แสนนะครับ 2.3 เนี่ยเป็นหน่วยเป็นล้านหมดเลยครับ ของไทยนะ 2.35 แสนล้านบาท ค่าครองชีพครับ 300,000 บาท โอ้โห เกินกว่ารายได้ต่อปีอีกนะครับ โอ้โห แล้วเราเอาส่วนเกินนี้มาจากไหนเนี่ย แต่ดูต่างประเทศเลยครับ เนี่ย 7.4 ล้าน 7.4 แสน รายได้ 1.37 ล้านนะฮะ ก็คือค่าครองชีพเนี่ยน้อยกว่าของที่ไทยเนี่ยเกินมานะครับ ไม่รู้เกินมาได้ยังไงนะครับ สวัสดิการนะครับ ก็คือได้รับเงินอุดหนุน 600 ต่อเดือนนะครับ บุตร 600 ต่อเดือนนี่ก็ซื้อแพมเพิร์สซื้อนมได้ นะฮะถ้าเป็นมาตรา 33 ก็ 800 ต่อเดือนนะฮะ จนถึง 6 ปี เกิน 6 ปีก็ไม่ได้อะไรแล้วนะฮะ แล้วก็1ค่าเรียนนะครับ 1,000 ถึง 10,000 ต่อคนต่อปี อันนี้ดีมากเลยครับ 30 บาทรักษาทุกโรคบัตรทองนะครับ แต่ก็ต้องแลกตื่นเช้าไปโรงพยาบาลนะครับ ถ้าไปตอนเช้าก็ไม่ทันนะครับ ต้องไปตั้งแต่ตี 5ไปตอนเช้าเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าหมอไม่อยู่นะครับ คิวเป็นร้อยกว่าคิวนะครับ ก็ต้องมาวันใหม่ตื่นตี 5ให้ทันนะครับ แล้วก็ ถ้านอนเตียงก็ได้นอนห้องรวมนะฮะ ส่วนเงินทดแทนว่างงาน 35% ของเงินเดือนอะถ้าเงินเดือน 15,000 บาทก็ได้ไป 7,500 ฮะ ใช้ไม่ถึงเดือนก็หมดนะฮะ 7,500 แล้วก็ เฉพาะม33 90 180 วัน อันนี้คือสวัสดิการไทยนะครับ ก็คือจ่ายภาษีไป 35% มีทางเดียวนะ ถ้าให้แนะนำคือเก็บภาษีเพิ่มนะครับ เก็บภาษีเพิ่ม เราจะมีเงินลงทุนอะไรได้มากกว่านั้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็รายได้เฉลี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเราอาจจะต้องแบบคนไทยอาจจะต้องทำงานแบบ ให้อินเตอร์เอาเงินต่างประเทศเข้ามาใช้เยอะๆนะครับ หมายถึงว่า แบบทำงานแล้วทำกับเป็นลูกค้าเป็นฝรั่งนะฮะ จะได้มีเงินเข้ามาเป็นรายได้เยอะๆนะครับ ขายของเยอะๆ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะทำไงครับ ถ้าเก็บภาษีเพิ่มเนี่ย แล้วเขาให้สวัสดิการมาเพิ่มเนี่ย มันก็จะแฟร์กับทุกคนนะครับ หมายถึงว่า คนจนเนี่ยก็จะมีสวัสดิการเท่ากับคนรวยเลย แต่อันเนี้ย ดูแล้วนะครับเหมือนคนรวยไม่ค่อยอยากใช้สวัสดิการนี้เท่าไหร่นะครับ เหมือนเขาก็จะไปโรงพยาบาลเอกชนซื้อประกันสุขภาพส่วนตัวมากกว่า แต่ถ้าเราทำแบบ เก็บภาษีเพิ่มนะครับเนี่ยค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่างฟรีนะครับ ภาระตรงเนี้ยรายได้ของเราเนี่ยเท่าเดิมแต่ว่ารายจ่ายเราลดลงนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยก็ไม่ต้องเสียค่าเทอมให้ลูกไม่ต้องเสียค่านมค่าอะไรอีกแล้วนะฮะ